ผมอยู่เป็นสุขไม่ได้ แม้กระทั่งใต้ชายผ้าเหลือง
ถ้าเราตั้งใจแล้วว่าจะทำหนังให้มันมีความบันเทิงเป็นหลักให้มันสนุกเนี้ย แล้วทำออกมาแล้วแล้วพวกคุณก็ไม่ดูกัน ผมบอกแล้วผมจะกลับไปทำหนังไอ้แบบยากๆอีก
เป็นเอกรัตนเรือง หยิบผลงานนักเขียนซีไรต์วินเลียววาริน ดัดแปลงถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์สอดแทรกแนวคิดเรื่องของบุญกรรม ผ่านตัวละครในฝนตกขึ้นฟ้า
ฟังสัมภาษณ์แล้วเราก็ต้องยิ้มนะครับ นี่เป็นภาพยนตร์ที่มีประเด็นที่ว่ามนุษย์เราอาจจะลืมอดีตได้นะครับ แต่อดีตจะไม่มีวันลืมเรานะครับ เป็นผลงานการกำกับของคุณต้อมเป็นเอกรัตนเรืองนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีทีมงานนักแสดงนะครับ ทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ พี่ต้อมเป็นเอกนะครับ คุณนพชัยชัยนาม คริสหอวัง แล้วก็ดาราหน้าใหม่นะครับ ก็คือน้องดรีมชนกพรสยังกูลนะครับ สวัสดีทั้ง 4 ท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ต้อมเป็นไงครับเมื่อวานนี้ฉายรอบสื่อไปแล้วครับ
ขอโทษนะ
พอทนไม่ขยายความซะหน่อยแล้วพอทนหมายถึง
คือพอทนในสเกลของคือพอทนของพวกเรานี่คือถ้าในสเกลของคนธรรมดาก็แปลว่าดีมาก เราไม่ค่อยชมกัน
หนังของที่พี่ต้อมกำกับเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะต้อง
คือมาตรฐานเราสูง
จะอะไรนะฮะ
เรามาตรฐานเราสูงเราจะไม่ชมกันง่ายๆ
มาตรฐานสูง คำว่ามาตรฐานสูงเนี่ยคือคนดูเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็น thriller ด้วยใช่ไหมเป็นแอคชั่นด้วยใช่ไหมฮะมันจะต้องคิดเยอะไหมฮะสำหรับผู้ที่ต้องไปดูเนี่ยตามอาจจะเป็นแนวของเราเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับก็คือ ไอ้หนังคิดเยอะมันได้ทำไปแล้ว4 เรื่องนะ แล้วก็ คิดเยอะจริงๆอะฮะนายทุนก็คิดเยอะ <laughs> ตอนนี้ก็เลยแบบว่ามาทำหนังแบบคิดน้อยบ้างแล้วก็ทำหนังให้คนอื่นดูอะฮะทำให้มัน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำจากเรื่องที่ตัวเองเขียน
ฮะ
อ๋อ
ครับทำจาก
เพราะนี่เป็นบทประพันธ์ของคุณวินเรียววารินใช่ไหมฮะ
ใช่ทำจากซึ่ง
ครับครับ
ถ้า หนังสือมันจะเป็นแบบมันจะเป็นเรื่องเป็นพล็อตเรื่องสนุกสนุกเลยฮะหญิงร้ายชายเลวหักหลังกัน
หนังสือนี่ชื่อเดียวกับชื่อหนังเลยหรือเปล่าคะ
ชื่อเดียวกันครับ
ชื่อเดียวกัน
ฝนตกขึ้นฟ้าเลย
ครับ
นะคะ
นะครับ มาที่พระเอกกับนางเอกมั่งคริสกับ
ครับ
นพชัยนะฮะเป็นไงครับเรื่องนี้ครับมากับพี่ต้อม
ก็ สนุกครับ <laughs> เข้มข้นแล้วก็ตอนทำงานก็สนุกครับก็เลยคิดว่า เมื่อเราทำงานได้สนุกเนี่ยคนดูก็น่าจะสนุกไปกับภาพยนตร์ด้วย
หมูแต่เห็นบทที่ออกมามันไม่น่าจะสนุกนะยิงกันกระหน่ำเลยแล้วก็โหดมากๆเลยแต่ก็ถือว่าผ่านมาได้อย่างดี พอทนไหมคะพอทนไหมคะอันนี้ถือว่าพอทนไหมคะ
อันนั้นราคาสนุก
พอทนครับพอทน แต่ไอ้พวกยิงกันกระหน่ำมีศพเยอะๆเนี่ยเวลาถ่ายทำมันสนุกนะ
อ๋อ
มันสนุกค่ะเพราะชีวิตจริงไม่มีวันได้ทำแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
คือนึกออกไหมคะคือมันอยู่แค่ในหนังในโลกของสิ่งที่ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีโอกาสได้เล่นหนังแบบนี้ก็ น่าสนุกค่ะ
อืม
ครับ
อืม
มาที่ดรีมบ้างดรีมเป็น หน้าใหม่เลยนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับในเรื่องนี้
ใช่ค่ะ รับบทเป็นโสเภณีค่ะ ชื่อทิวา
ฮะคนไปดูแล้วเมื่อวานนี้กลับมาเล่าให้พี่จอเพราะว่าบทนี้จัดจ้านมากเลย
ค่ะ ก็ เป็นโอกาสที่ดี ชีวิตหนึ่งก็คงไม่มีโอกาสได้ทำอะค่ะ
อืม ฮะ
คล้ายๆฉากแอคชั่นใช่ไหม
คล้ายๆจากแอคชั่น
ฮะฮะฮะบทนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยทางคุณวินเนี่ยนะฮะก็จะไปเห็นบอกว่าไปเน้นทางด้านของความอยุติธรรมแต่ว่าพี่เป็นเอกเนี่ยจะเอามานำเสนอในลักษณะของ ในเรื่องของ
บุญกรรม
บุญกรรมเวรกรรมใช่ไหมฮะ
จริงๆตั้งแต่ในหนังสือพี่วินเนี่ยมันมีสองเรื่องนี้อยู่คู่กันอย่างค่อนข้างแบบชัดเจนอยู่แล้วก็คือว่า พระเอกเป็นมือปืนใช่ไหมฮะแล้วก็ วันเขา มองเห็นทุกอย่างกลับหัวเขาก็เลยตัดสินใจจะเลิก
อืม
เป็นมือปืนเขาก็ไปลาออกแต่ว่าชีวิตจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้นคือคุณทำกรรมมาแล้วคุณก็ต้องใช้กรรมจนหมดก่อนชีวิตคุณถึงจะเดินต่อได้มันก็อยู่ในหนังสืออยู่ในพล็อตหนังสือแล้วแต่ว่าเรื่อง
อืม
เกี่ยวกับความอยุติธรรมการที่มาตรฐานมีสอง สามมาตรฐานมันก็เป็นเห็นเป็นซับพล็อตในหนังสือ
อืมครับนี่ก็ต้องไปดูกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเรามี
ใช่
เป็นของที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาแจกด้วยนะครับทั้งหมด5ชุดนะครับเป็นเสื้อแล้วก็เป็นร่มนะฮะ 5ชุดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมโทรเข้ามาได้
ค่ะ
0843334460 นะครับหลังจากจบรายการ10 นาทีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้ง4ท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะฝนตกขึ้นฟ้านะคะจะฉายในวันพรุ่งนี้นะคะก็ต้องติดตามกันนะคะ
จ้ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเจ๊จะพา